เพื่อนๆกำลังหาร้านเติมเกมกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ เพจพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ เติมเกม LOL WildRift ง่ายแสนง่ายเพียงใช้ Riot ID เท่านั้น ใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกด้วย เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ สวัสดีเพื่อนชาว League of Legends WildRift ทุกท่านนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมมาดูนะครับผมแชมเปี้ยนยอดนิยมประจำสัปดาห์ในช่วงนี้กันนะว่าพวกระดับ Challenger เนี่ยเขาเล่นตัวอะไรกันอยู่นะครับแล้วก็จะมีการแถมด้วยนะว่าแชมเปี้ยนตัวไหนในแต่ละเลนนะครับผมที่มีอัตราการถูกแบนเยอะที่สุดในช่วงนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาเริ่มกับตำแหน่ง top lane นะครับผมตัวที่เป็นอันดับหนึ่งอยู่ตอนนี้นะครับก็ได้แก่ตัวละครของเชนนะครับผมเชนเนี่ยเป็นตัวละครประเภทแท้งนะครับผมที่มีจุดเด่นในเรื่องของการเติม teamfight ที่เก่งมากๆนะแล้วก็การทำ CC หรือการยั่วยุฝั่งตรงข้ามให้มาโจมตีตัวเองนะครับและตัวของเชนเนี่ยเป็นตัวละครที่มีจุดเด่นในเรื่องของการที่เขาสามารถ trade ในเลนได้ค่อนข้างเก่ง แล้วก็สามารถเติมเลนเพื่อนได้ค่อนข้างโหดจาก skill ultimate ของเขาที่ทำการ warp ใส่เพื่อนร่วมทีมหนึ่งคนแล้วก็ให้โล่ที่แบบเยอะมากๆเลยนะและตัวของเชนก็จะโผล่มาใกล้ๆเพื่อนนะครับผมนอกจากนี้ยังมี skill save เพื่อนในเรื่องของการที่สามารถบล็อกความเสียหายการโจมตีปกติได้นะครับผมแล้วก็จะมีความสามารถในเรื่องของการที่ยั่วยุศัตรูนะครับผมเมื่อศัตรูแบบโดนพุ่งผ่านนะครับผมก็เป็นหนึ่งตัวละครที่จัดได้ว่าเก่งมากๆนะแล้วก็เล่นไม่ยากด้วยนะแนะนำเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรตำแหน่ง top lane นะเชนนั้นตอบโจทย์มากๆนะครับด้วยอัตราการชนะของเชนนะครับผมอยู่ที่ 55.85% มาดูที่ตำแหน่ง jungle กันบ้างนะครับผมนั่นก็คือตัวละครของทารอนนั่นเองนะครับผมทารอนเนี่ยเป็นตัวละครประเภท assassin นะครับผมที่มีจุดเด่นในเรื่องของการที่มี mobility สูงมากๆจาก skill 3 ที่สามารถกระโดดข้ามกำแพงนู่นนี่นั่นได้นะครับมี skill 1ที่สามารถทำการพุ่งเข้าหาแชมเปี้ยน1ตัวได้แล้วก็ skill 2 ที่สร้างความเสียหายแบบเป็น AOE แบบหมู่เลยแล้วก็ skill ultimate สุดขี้โกงนะที่ทำการล่องหนตัวเองนะแล้วก็เรียกดาวกระจายออกมารอบตัวนะแล้วก็สามารถทำให้ดาวกระจายเหล่านั้นพุ่งหาแชมเปี้ยนฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมเป็น assassin ที่จัดได้ว่าถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นเนี่ยเป็นตัวละครที่โหดมากๆ แล้วก็สามารถใช้แบกทีมได้ดีสุดๆเลยนะครับผมด้วยอัตราการชนะของทารอนนะครับอยู่ที่ 56.23% ต่อมานะครับเป็นตำแหน่งของ mid lane นะครับผมตัวละครของแอนนี่เนี่ยถูกจัดเป็นอันดับที่ 1 ในตำแหน่ง rank Challenger นะครับผมที่มีผู้เล่นเยอะแบบว่าหยิบมาเล่นเยอะที่สุดนะครับผมก็ตัวของแอนนี่เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการพัง teamfight หรือดักจับฝั่งตรงข้าม หรือการแบบว่าดักพุ่มได้แบบโคตรน่ากลัวเลย จากความสามารถจาก passive ของเขาที่ทำการใช้ skill เป็นการ stun นะครับผมและตัวของแอนนี่เองเนี่ยเป็นตัวละครที่ สามารถ burst damage เป็น AOE ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอตัวบางหรือใครเดินหลุดมาเนี่ยตัวของแอนนี่สามารถทำการวางหมีแล้วก็ทำการ burst ศัตรูแบบว่า one shot ให้หายไปได้ภายในพริบตาเลยนะครับผมเป็นหนึ่งตัวละครนะถ้าเกิดจัดได้ว่าเจอคนที่เล่นเป็นเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจังหวะลุกรับ teamfight เปิด teamfight ดักพุ่มนี่โคตรน่ากลัวเลย แล้วตัวของแอนนี่นั้นเล่นไม่ยากด้วยนะแล้วก็มี damage ที่ดีสุดๆเลยนะครับโดยอัตราการชนะของแอนนี่นะครับผมอยู่ที่ 57.65% มาดูกันที่ตำแหน่ง ADC กันบ้างนะครับผมตัวละครตัวนั้นก็คือตัวของเวนนั่นเองนะครับผมเนื่องจาก meta นี้นะเป็น meta ตัวละคร fighter ซะส่วนใหญ่นะตัวของเวนนะครับผมเลยมีบทเด่นขึ้นมานะเพราะเขาเป็นตัวละครที่สามารถละลายแท้งหรือพวก fighter ได้ดีมากๆนะครับผมแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับผมว่าเวนเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในมือของคนที่เล่นเป็นนะเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าน่ารำคาญสุดๆเลยนะจาก mobility ของเขาแล้วก็ damage ของเขาที่แบบล้นหลามมากๆนะเรียกได้ว่าถ้าเกิดปล่อยให้เวนเกิดตั้งแต่ต้นเกมนี่ก็แทบจะ auto win เลยนะครับผมและตัวของเวนเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดเจออยู่ฝั่งตรงข้ามเราต้องกดให้ยับนะครับผมถ้าเกิดกดไม่อยู่เนี่ยบอกเลยว่านรกของแท้เลยครับผมก็อัตราการชนะของเวนนะครับอยู่ที่ 54.01% มาดูในส่วนของ support กันบ้างนะครับผมตัวละครตัวนั้นก็คือตัวของราคานั่นเองนะครับผมก็ราคอนเนี่ยเป็นตัวละคร support ที่จัดได้ว่าอเนกประสงค์สุดๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ save เพื่อนเปิด teamfight การทำ CC นะครับผมการ heal การให้โล่นะครับผมเป็นตัวละครที่เข้าออกไวมากๆใน teamfight นะทำจังหวะได้ดีสุดๆบอกเลยว่าถ้าเกิดเจอคนเล่นราคาเก่งๆเนี่ยแทบจะอัตราการชนะใน teamfight นี่ค่อนข้างสูงเลยนะถ้าเกิดเขากระโดดมายกได้หลายตัวแล้วก็ taunt ต่อเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบว่าสร้าง CC ได้น่ารำคาญสุดๆเลยนะครับโดยอัตราการชนะของราคานะครับอยู่ที่ 55.00% นะครับต่อไปนะเดี๋ยวเราไปดูแชมเปี้ยนที่ถูกแบนมากที่สุดในแต่ละเลนกัน มาเริ่มกันกับตำแหน่ง top lane กันก่อนเลยนะครับผมตัวละครที่ถูกแบนเยอะที่สุดในช่วงนี้ในตำแหน่งของ top lane นะครับผมใน rank Challenger ก็คือตัวของ Mordekaiser นะครับผมเป็นตัวละครใหม่สดๆร้อนๆป้ายแดงจาก WildRift เลยนะแล้วก็ทุกคนก็น่าจะรู้ถึงความโกงของมันนะครับผมจุดเด่นของมันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับผม damage AOE นะครับผม CC การจับศัตรูนะครับผมหรือจะเป็นในเรื่องของการที่ดึงศัตรู1ตัวมา 1-1 นะครับผมจัดได้ว่าป่วนสุดๆนะถ้าเกิดเจอคนที่เล่น Mordekaiser เก่งๆนะครับผมบอกเลยว่านรกมากๆนะครับผมโดยอัตราการถูกแบนของ Mordekaiser นะครับสูงถึง 76.84% อันดับที่ 1 ครับได้แก่ตัวละครของทารอนอีกแล้วในตำแหน่งของ jungle นะไม่ว่าจะเป็นอัตราการถูก pick หรืออัตราการถูกแบนนะของตัวทารอนเองก็ยังเป็นที่ 1 อยู่นะครับผมก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะเพราะพูดไปตั้งแต่แรกนะว่าตัวของทารอนนั้นมันมีดียังไงนะครับผมก็อัตราการถูกแบนของทารอนนะครับผมสูงถึง 72.14% นะครับผมถูกแบนเยอะขนาดนี้แต่ก็ยังหยิบมาเล่นเป็นอันดับที่ 1 ได้นะสุดจัดจริงๆนะพี่ทารอนคนนี้ มาดูกันในตำแหน่งของ mid lane กันบ้างนะครับผมนั่นก็คือตัวของริซันดรานั่นเองนะครับริซันดราก็เป็นตัวละครมาใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับผมมาก่อน Mordekaiser ประมาณเดือนหนึ่งนะครับผมแต่ก็จัดได้ว่ายังติด top tier อันดับที่ 1 ในตำแหน่งของ mid lane อยู่นะครับผมก็ตัวของริซันดราเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะสารพัดประโยชน์มากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ gank แต่ต้นเกมการทำ CC หรือการจับศัตรูนะครับผมการสร้าง damage AOE teamfight ก็คือดีมากๆนะตัวของลิซันดาเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นไม่ยากนะครับผมขอแค่รู้จังหวะในการเล่นจังหวะไหนควรแช่ใครจังหวะไหนควรแช่ตัวเองจังหวะไหนควรเข้าไปกลางวงก็จะทำให้ตัวของลิซันดานั้นเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่สามารถแบกทีมได้ดีมากๆนะครับโดยอัตราการถูกแบนของลิซันดานะครับผมสูงถึง 59.72% ต่อมาครับผมเป็น AD Carry ที่ถูกแบนเยอะที่สุดนะครับนั่นก็คือตัวของวารัสนั่นเองนะครับผมไม่รู้เป็นอิทธิพลจาก skin ใหม่หรือเปล่านะครับผมแต่ส่วนตัวผมมองว่าตัวของวารัสนั้นเป็นตัวละครที่เก่งอยู่แล้วนะครับผมจากความสามารถในเรื่องของการที่เปิด teamfight จาก skill ultimate นะครับผมแล้วก็ stack skill 2เนี่ยเอาไปควบคู่กับ combo skill 1นี่บอกได้เลยว่านรกมากๆนะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่สามารถละลายแทงได้ดีสุดๆเลยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดใครเล่นตัวของวารัสเป็นๆเนี่ยช่วงนี้นะครับผมถ้าเกิดหยิบเล่นได้หยิบมาเล่นนะเป็นตัวละครที่มีอัตราการชนะที่สูงนะครับผมแล้วก็มีอัตราการถูกแบนที่เยอะมากๆนะเป็นตัวละครที่เก่งมากๆในช่วงนี้นะครับโดยอัตราการถูกแบนของวารัสนะครับผมอยู่ที่ 3.61% นะครับผมสูงไหมล่ะ มาต่อกันที่อันดับสุดท้ายครับนั่นก็คือตัวของ support นะได้แก่ตัวละครของยูมินะครับผมเจ้ายูมิหรือเจ้าแมวเหมียวตัวนี้นะโอ้โหติด top chart ตลอดนะครับผมตัวมันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรนะจริงๆเป็นตัวละครที่จัดได้ว่าโกงมากๆนะจัดได้ว่าถ้าเกิดไปเกาะตัวละครตัวไหนที่แบบว่าเก่งๆนะแทบจะแบบว่า auto win เลยนะตัวละครตัวนั้นแทบจะแบบ OP แบบว่าโคตรๆหรือจะเป็นอมตะไปเลยนะครับผมยูมิที่ไปเกาะตัวของเอท็อกก็เป็นแว้นไปเลยนะฮะยูมิไปเกาะตัวของซามิล่าเกาะเวนเกาะตัวละครที่แบบเกิดๆนะเป็นตัวละครที่สามารถ buff แบบว่าเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดให้กับตัวละครเหล่านั้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ heal buff ความเร็วเคลื่อนที่นะครับผมให้โล่นะแล้วก็มี ultimate ที่สามารถช่วยเสริมสร้าง damage นะกับ skill 1แล้วก็สามารถล็อกขาฝั่งตรงข้ามได้ด้วยเป็น support ที่อเนกประสงค์สุดๆแล้วก็เล่นได้ง่ายมากๆนะครับผมใครก็สามารถเข้าถึงได้เนาะโดยอัตราการถูกแบนของยูมินะครับสูงถึง 77.61% กันเลยทีเดียวเชียว และนี่นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาทั้งหมดของเหล่าแชมเปี้ยนที่ได้รับความนิยมกันอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ถูกแบนเยอะที่สุดนะครับผมเป็นไงบ้างครับผมมี main คนไหนที่โดนแบนเยอะมากหรือเปล่านะครับผมหรือมีตัวละครตัวไหนที่รู้สึกว่ามันแอบมามืดในช่วงนี้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้กันได้นะก็ข้อมูลเนี้ยผมไม่ได้จัดขึ้นเองนะครับผมเอามาจากเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับการจัดอันดับทุกๆอาทิตย์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
You won't see me coming. I throw, I keep punching, I grow, I keep hunting. No, I need nothing, supposed to be something so close to me jumping, yeah. In the worst kind of way. You took all of my time and didn't give it back to me. Wasn't enough, and I don't know what to say. You wanna fall in love, but don't wanna feel the pain. And I'm so low, 'cause I don't know if I'm alone, if I'm unknown. But I won't go, no I won't go. You ain't never gonna slow me down, 'cause I feel alive now.